พระเอกเข้าช่วยแล้ว เรียกได้ว่าประชาชนได้รับความเดือดร้อน และรอความช่วยเหลืออีกเป็นจำนวนมาก พระเอกหนุ่มก็เป็นอีกหนึ่งจิตอาสาที่เมื่อมีเวลาว่างจากการทำงาน ก็รีบลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบน้ำสูงอย่างต่อเนื่อง โดยก่อนหน้านี้เข้มหัสวีร์ได้ร่วมกับบิณฑ์บรรลือฤทธิ์พร้อมทีมมูลนิธิร่วมกตัญญูลงพื้นที่แจกถุงยางชีพมาแล้วครั้งหนึ่ง ซึ่งพระเอกหนุ่มก็ได้เห็นความลำบาก จึงได้รับปากว่าถ้ามีเวลาจะกลับมาช่วยเหลืออีกครั้ง ล่าสุด สิบสามถึงสิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา หนุ่มเข้มหัสวีร์ก็ได้บินตรงจากกรุงเทพมาร่วมภารกิจอีกครั้ง ทั้งช่วยตักทรายทำพนังกั้นน้ำบริเวณถนนที่มีน้ำสูง เพื่อให้ยังพอมีทางสัญจรไปมาได้ พร้อมทั้งนั่งเรือท้องแบนออกไปมอบถุงยังชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคให้ผู้ประสบภัย โดยช่วงหนึ่งได้พบคุณตาวัย แปดสิบสอง ปี ท่านหนึ่งที่เล่าทั้งน้ำตาอยู่บ้านคนเดียว ลูกหลานไปอยู่ที่อื่นกันหมด ทั้งที่คุณตาเองก็ดวงตาฝ้าฟาง ช่วยเหลือตัวเองลำบาก เป็นอีกหนึ่งเคสที่ทำให้พระเอกหนุ่มและทีมงานรู้สึกสะเทือนใจไปตามๆกัน